โกฐเขมานะคะ ก็จะเป็นเง่าแห้งหรือว่าค่อนข้างกลมนะคะ หรือว่าจะเป็นแง่งนะคะ ยาวออกมาประมาณ สามถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร แล้วก็ผิวของโกฐเขมานะคะ ก็จะเป็นขรุขระตะปุ่มตะป่ำนะคะ แล้วก็รอยบิดตามขวางนะคะ หรือว่าสีของโกฐเขมานะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ซึ่งก็จะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวด้วยนะคะ กลิ่นหอมเฉพาะตัว และมีรสชาติที่หวานขมและก็เผ็ดร้อนนะคะ ซึ่งในตำรับบัญชียาหลักแห่งชาติก็จะผสมสมุนไพรโกฐเขมานะคะ ใน ยาหอมเทพจิตแล้วก็ยาหอมนวโกฐนะคะ ช่วยอาการวิงเวียนนะตาลายใจสั่นนะคะ แล้วก็อาเจียนแก้จุกลมแก้ลมจุกแน่นในท้องนะคะ ส่วนใน ระบบทางเดินอาหารนะคะ โกฐเขมาก็ผสมกับตัวยาชนิดอื่น